สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ จากร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลย ก็วันนี้ผมพามาดู ตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ เอ ซี ดี ซี Switch หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ของยี่ห้อโจไดนะ ตัวนี้ก็คือ อาลูกค้านะครับทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สั่งประกอบตู้ใบนี้ ทั้งชุดแบบนี้เลยนะ ทั้งเซตแบบนี้เลย ก็สั่งประกอบ อยากให้ใช้งานได้แบบ หนึ่งแผงหนึ่งชุดให้ใช้ได้สองปั๊มนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งปั๊ม submerse ไปนะครับ เป็น submerse อ่า เอ ซี ดี ซี นะครับสวิตช์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ สั่ง submerse ไปก่อน ตัวนี้รับประกัน สอง ปีเต็มนะ submerse รับประกัน สอง ปีเต็ม ในอนาคตลูกค้า สูบน้ำกักเก็บน้ำไว้ในสระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเอาหอยโข่งนะครับ ปั๊มหอยโข่งหรือปั๊มแรงดันเนี่ยหรือไดโวอะไรต่างๆก็ได้เลย ก็คือจะมาใช้กับชุดแผงตัวนี้ ชุดแผงตัวนี้นะครับ ก็เลยให้ผม อ, ออกแบบแล้วก็ประกอบลงตู้ให้นะครับ ตัวนี้ใช้ตู้เบอร์สามนะครับ ตู้เหล็กเบอร์สาม ของยี่ห้อ เค เจ แอล เลยตัวนี้นะครับ แบรนด์ เค เจ แอล ก็อยู่นี่นะครับ เค เจ แอล นะนี่เป็น เค เจ แอล แบรนด์นี้เลยนะครับ ก็ลงตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำคัตเอาท์หลังเต่าให้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับคัตเอาท์หลังเต่าไว้โยกได้นะครับ คือสายสายแผง สายแผงเข้ามา สายแผงเข้ามาตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วลบเข้ามา อันนี้ขั้วบวกมาเสียบนะครับ ก็เสียบเข้ามา และทีนี้ถ้าจะต่อไปหอยโข่งก็ต่อจากชุดนี้ไปเลย อันนี้ก็บวก อันนี้ก็ลบนะครับ ต่อออกไปเลย เอาสายมาจิ้มต่อเข้าไป แล้วก็สลับคัตเอาท์ลงมาไปใช้หอยโข่งนะครับ หรือไปใช้ปั๊มอื่นๆในอนาคตได้ตอนนี้ก็ลูกค้าให้ออกแบบให้เบ็ดเสร็จเลยในตู้เดียวนะครับ ก็ถ้าจะใช้ submerse ก็โยกขึ้นมานะครับ ก็เปิด เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับขึ้น โอเค แล้วก็ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์มาทาง ดี ซี นะครับนี่ ดี ซี ลูกศรตรงนี้นะ หลายคนหลงอ่าหลายคนหลง นี่ลูกศรตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้เป็นหลักนะ ก็คือบิดไปทางไหน ฝั่งนั้นรับไฟนะครับ บิดมาตรงกลาง ก็คือหยุดทำงานนะครับ บิดมาทาง ขวามือก็เป็นฝั่งไฟฟ้านะครับ นี่เป็น เอ ซี input นะอ่า เอ ซี input นี่ นี่มาเข้าชุดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำสายเสียบอ่าสายเสียบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ เอาไว้ใช้งานกันง่ายๆเลยนะครับ ก็โผล่ออกตรงจุดนี้นะ อ่า เผื่อมีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ จะใช้ไฟฟ้าก่อนก็ได้ ก็เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปเลย ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ไลน์หรือ neutral ก็ได้นะ สองขั้วนี้ไม่ได้ไม่ได้ fix อ่าไม่ได้ fix เท่าไหร่นะครับ ก็คือผ่านเบรกเกอร์คุมตัวนี้คุมเบรกเกอร์ก็ยกเบรกเกอร์ขึ้น ถ้าสมมุติเราใช้ยกไว้พร้อมกันสองอันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถสลับการทำงานได้ที่สวิตช์เหมือนเดิมนะครับ สลับมาทางนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ บิดมาตรงกลางก็เป็นตำแหน่ง off นะครับ พอบิดมาซ้ายมือก็เป็นโซลาร์เซลล์เราสามารถขึ้นเบรกเกอร์ไว้พร้อมกันได้นะครับ ตัวนี้แต่ไม่ใช่ผสมไฟนะ ก็คือเลือกเลือกการทำงานฝั่งใดฝั่งหนึ่งจากสวิตช์แดงๆนี่นะครับ ก็ตู้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบงานประกอบของช่างโต้งก็ติดต่อมาได้นะ กาวอยู่ตรงไหน ระบบกาวก็อยู่ตรงนี้นะครับจำให้ตรงนี้นะ ใช้สายทองแดงเบอร์สิบนะครับ ในการมูลกาวทำกาวให้ งานก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี connector ให้นะครับ เป็น connector พลาสติกนะครับ สีขาวให้ เอาไว้สาย ground มาเข้านะครับ เวลาต่อ ground แล้วก็สายปั๊มมาเข้านะครับนี่ ปั๊ม ยู วี ดับเบิลยู มาเข้านะครับ เปิด เปิดแล้วก็ขันใส่ได้เลยตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูงานไกลๆกันอีกรอบนะครับอ่าเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจงานประกอบติดตั้งเองนะครับ ก็สั่งผมมาได้นะอ่าว่าจะเอาอะไรบ้าง เอาเบรกเกอร์ ดี ซี กันฟ้า ดี ซี เบรกเกอร์ เอ ซี กันฟ้า เอ ซี ก็เลือกตามอัธยาศัยเลย บอกได้บอกช่างได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหน หรืออยากให้ช่างออกแบบให้แบบนี้ก็ บอกเลยว่าอยากได้สองระบบแบบนี้แบบนี้ก็แจ้งผมมาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งทิ้งไลน์นะครับ ทิ้ง คิว อาร์ code ไลน์ไว้ตรงนี้นะพี่ๆอ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ code ไลน์ไว้ให้ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ สอบถามอ่าเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ละกันอ่าส่วนถ้าอยากโทรคุยหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจะ อ่าให้พี่ๆเอาเบอร์โทรให้ผมในไลน์แล้วกัน เดี๋ยวผมโทรกลับเนาะถ้าถ้าหมดงานประกอบผมก็จะโทรกลับ วันนี้ก็ดึกมากแล้วครับ วันนี้ก็ น่าจะห้าทุ่มครึ่งแล้วแหละอ่าห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ขอตัวแพ็คของให้ลูกค้าแล้วก็จะ พักผ่อน <laughs> โอเค ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาได้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ